ตอนนี้เขาก็เตรียมเครื่องไปเตรียมพอแล้วเนาะนี่ <laughs>
ยาวเกินไป เวลากินก็ลำบากยาว
เป็นตาแสบขนาด <laughs> สวัสดี
ติดเวลาเปิดดูติดบ่
สวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกับช่อง Thip channel เนาะซึ่งในตอนนี้ทิพย์ก็อยู่ที่บ้านค้อเนาะค้างเฮือนอันนั้น
เปิดใส่อีก เข้าบ่
อีพอทิพย์คือเก่าเนาะแล้วก็ตอนนี้เฮากำลัง
เข้าแล้วบ่
สิเฮ็ดกินขี้ข้าวเนาะเพราะว่ากำลังมาแต่บ่อเกลือเนาะไปบ่อเกลือไปเบิ่งเกลือมาแล้วก็กลับมานี่ก็มาต่ออยู่นี่เนาะพี่น้องมากินข้าวบ้านหมู่ทิพย์เนาะซึ่งเพิ่นสิเฮ็ดอันเสฉวนให้กินเนาะทุกคนก็ยัง อันนะยัง <laughs> บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงเนาะทุกคนแต่ว่ากินข้าวเช้าตอนสวยๆเนาะก็มาต่ออยู่บัดนี้อันนี้ก็กำลังเตรียมการเนาะ อันนี้บ่ได้แส่ก่อนบ่
คือได้แช่หันแล้วเขาไปแช่อยู่หลังบ้าน
เส้ น เอาไปแส่อยู่หลังบ้านเนาะ นี่เนาะทุกคนอันนี้ก็กำลังเตรียมเครื่อง นี่เนาะทุกคนอันนี้ก็เครื่องสิจะเฮ็ดเสฉวนเฮาก็สิมาทำการล้างผักแล้วก็ แส่ เส้นอันนี้ไว้เนาะ ว่า
ในชั้นสามได้มีถูกไหม
ยัง
อืม เห็นว่าคันสั่ง
นี่เขาก็จะมาใจผักกันเนาะทุกคน
นี่ของเราก็เส้นเสฉวนอย่างอยู่
โอ้ เฮาแส่บ่ได้มืดด้วยนี่
บ่ได้แช่เบิร์ดบ่
แส่ครึ่งเดียวแส่ไว้เลยหวะ
แช่ไว้เลยก็ได้
โอ้ มื้อก่อนหันเฮ็ดกินอยู่หันสงสัยผิดสูตร สงสัยเป็นน้ำมันนะเฮาใส่อันน่ะ
จะได้
อิหยังก็หัวไชเท้าหั้นนะ แล้วมันหวานเนาะ
อ๋อ มันหวานบ่
แล้วก็ใส่อันน้ำมันน้อย
อืม เออ
ใส่แจ่วมันน้อยหั้นนะ
เออ ตัดตีนไก่
เป็นความคิดที่ดีว่ะ
เออ เพราะบางเทื่อคนเขาเจ้าก็มีเวียกเฮ็ดแต่ก็ให้เขาเจ้าตำเขาเจ้าก็มีรายได้ในฐานะแต่ว่ามันยากที่ว่าโควิดนี่แหละพายมันบ่ค่อยแล่นหั้นนะ
อืม โอ้โควิดนี่ก็พายบ่แล่นเนาะโอ้คนบ่ได้เอางานติ
แม่นคนบ่ได้ออกงานเขาบ่ได้จัดงานนะพายเสื้อ
อืม
บ่ค่อยแล่นแต่เขาเจ้าให้จัดงานในงานสิ้นใจสิ้นเสื้อเขาเจ้าก็ตัดใหม่เนาะ
อืม
ออกงาน
โควิดนี่ก็
โอ้มา
กระทบไปหมดเนาะ
อืม
โดนหนักๆก็สิแม่นท่องการท่องเที่ยวการโรงแรมนะ
แม่นๆ การท่องเที่ยวที่เข้าเที่ยวเลย ยัดเงินก็บ่หลายพวกเรา ตัดตีนไก่ ได้นะ เขาเจ้าตำตัดออกมาแล้วยังบ่ได้ไปเก็บ
อยู่ไส
ท่านยังสิไปเฮือนแม่มุ้ง
เออ
อยู่เฮือนนอกอันนี้ใกล้เฮือนนั้นหน้าเพิ่นนี่แหละ ใกล้เฮือนพายเพิ่น
แม่มาอยู่พี่มีแต่ตำซินเนาะ
อืมชิ้นแน่แล้วก็อันแผลโคนแน่แผลดำแน่เขาเจ้าตำ
ตอนนี้เขาก็เตรียมเครื่องไปเตรียมพอแล้วเนาะนี่ <laughs> นี่เครื่องที่ เราก็ มาใส่ อันนี้ก็อาหารจีนเนาะ อาหาร แบบจีนนะทุกคน น้ำซุป โอ้ เสียดายเนาะ จุ่ม
ปั่นรอบก่อน
ลาด พอบ่อันหนึ่งน่าจะพอ อันนี้ก็เล็กอีกเนาะ
เออนี่
เข้มข้นขนาด ใส่ถ้งหนึ่งก่อนเนาะ
ใส่ถุงหนึ่งก่อน เดี๋ยวใส่รสดีเพิ่มอีก ใส่อันนี้ มันนัววะ
ยังบ่นัวบ่คะวะ
มันเค็มกว่านี้ ใส่น้ำตาลอีกวะใส่ว่าน้ำตาล น้ำตาลอีกเนาะ
หรือว่าเผื่อผักบ่ สักหน่อยหนึ่งก็ดี
เค็มเพื่อผักอะไรเพื่อผักเลยมันจะ
คนดีขนาดนั้น ใกล้สิได้กินแล้วเนาะตอนนี้ อันนี้ต้ม ตีนไก่เขาต้มก่อนแล้วจึงใส่ ฮะ
เริ่มหอมเลยเนาะ
หอมเลยเด้มาเด้อมาเด้อ คือน้ำข้าวปุ้นเนาะ
เออ เดี๋ยวกัน
ผงชูรสเนาะบ่ว่าเมนูใดก็ขาดบ่ได้
แซ่บบ่
ฮะ
แซ่บเนาะ
โต๊ะผมจะกินนี่
กินแล้วนี่เรายังแซ่บ บุฟเฟ่ต์ แล้วพัดลมมาเปิดก่อน
นี่ทุกคนเป็นตาแซ่บขนาด แซ่บเลยนี่ เสฉวนเนาะ มา จะได้สวย ฮะ อยากกินบ่ ผ่าตัดนะทุกคน ยาวเกินไป เวลากินก็ลำบากยาว ตั้งแต่เกิดมายังกินบ่ฮอด10เทื่อ
เสสวนนี้
แม่นเคยกินอยู่ห้องอยู่เวียงเทื่อหนึ่ง
อืม
แล้วก็จักกินอยู่ไสอีก
แซ่บนะ เราก็ไปกินอยู่ละหาน้ำหั้นแหละเขาเจ้าพากินก็เลยเออแซ่บ มาแล้วก็ซื้อมาเฮ็ดกินกับน้อง
เออ
แต่อีแม่เรากินบ่เป็นได้กินบ่แล้ว กินกับน้อง
เออแต่เพิ่นก็กินอยู่ติ
นั่นได้ที่เพิ่นไปอันเฮือนนั้นบ้านตัดโกนหั้นเด้เฮือนแจกอันร้านเอื้อยเล่นหั้นเด้
อืม
ร้านไอ้แลหั้น อีแม่บ่อยู่แล้วก็ไปพากันกิน ตอนเช้าก็ไปหาเพิ่นน่ะเด้กินแกงหน่อไม้ค่ะ
อืมนี่ทุกคน เริ่มลงมือได้บัดนี้ เอ้าหมดเท่านี้บ่คนสิกิน
มีเท่านี้แล้ว
เอ้าใส่ลานทางว่าว่าลาน เอาไปอยู่บ่
ร้านเหรอ ไปเตะต่อบ่แม่ตะวันน่ะ
จะไม่ว่าจะว่า
อืมได้แม่ตะวันนั่นแหละอ้ายเขาแหละ
เออเรา
น้อย
คือว่าเรามาแล้วเมื่อกี้เราไปไส
จักเด็ก
เรากินล้างหัวเกินไป
เผื่อมันเปื่อย นี่เนาะทุกคนวันนี้เราก็ลงมือได้บัดนี้
เดี๋ยวพักลง
ฮะ
เอาพักลง
เออเอาผักลงบัดนี้ อันนี้ก็อันน่ะลวกปลาหมึกเนาะลวกปลาหมึกนี่สิเอามาลงนี่ติ
เออคือเราสิกินแล้วเราใส่แล้วเราก็ตักกินรสมันสุกแล้วเด้
อืม
ใส่เห็ดลงก่อน
นี่ทุกคน อืม ปลาแซ่บขนาด
บางคนก็ใส่หมี่มาม่านำ
อืม
หมี่ไวๆค่ะมีอยู่ได้ของเรา
โอ้
เราบ่ใส่บ่
บ่เส้นอันนี้พอแล้ว
เออ
ฟ้าพอแล้วติบ่มันล้นแหละ
จักหน่อยให้มันยกก่อนฟ้าหัดมันยกก่อน
อืม
ผักบุ้งเขาได้จะลืมใส่ เออเดี๋ยวนี้ผักบุ้ง200แพงสุดละ200ใช่ไหม
2,000
2,000บ่ เออ
<laughs> นี่เนาะทุกคนอันนี้ก็ปล่อยให้มันผดไปเนาะ
อืม
เราก็กินนี่ถาเนาะนี่ปลาหมึกลวก
แล้ว อืม
อืม
แล้วก็ลวกใส่เกลือน้อยโพด
ฮะ
ใส่เกลือน้อยโพดมันเลยบ่เค็ม
อืมพอดีแล้วเผื่อลง
เป็นแล้วอืม
ที่จริงอ่ะปลาหมึกมันเค็มอยู่แล้วนะ
อืมนั่นแหละ
อืม
ดูก่อน
อ่ะ
เอาไหมแม่
มาเด้อมาเด้อ
นั่ง
นี่ทุกคน โอ้เส้นนี่เด้มันเริ่มอ่อนแล้วดิ
อืม
เป็นตาแสบขนาด นี่ หอมหอม หอมขนาด
น้ำมันแซ่บเนาะข้าวปุ้นเนาะ
คล้ายๆคืออันน่ะข้าวปุ้นเนาะ
อืมแม่จะคือน้ำข้าวปุ้นเลย
สีเดียวกันเลยต่างแต่ว่าเครื่องเทศมันบ่คือกัน
เครื่องเทศของคนจีนเนาะ คนจีนไม่กินเครื่องเทศแบบนี้
เครื่องเทศ ที่จริงอยู่ลาวนี่ก็กินอาหารได้หลายแบบได้
เออ
<laughs> แบบไทยก็กินจีนเวียดกินเบิด ได้ผลแล้วผลแล้ว นี่ทุกคนมาเด้อกินนำกันเด้อพี่น้อง
มาเด้อกิน
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ <laughs> กินเสฉวน
เบิ่งดูอันนี้คือบ่แม่นอยากอันอ่อนแล้วบ่เนี่ย
โอ้ยแตนค่ะ ยังอ่อนแบบนี้แหละต้มอีกหึง เออน้ำสไปซ์ก่อนน้ำสไปซ์มา
เออมันบ่มีน้ำเค็มเออมันบ่มีน้ำอีกอะ
ไม่มีน้ำเขียว
เออบ่มีน้ำเขียว
เออเอาน้ำสไปซ์มาเพิ่นว่า
อืมนี่ทุกคนโอ้ย
ไม่ได้ แล้วลงมาไหม
อ่า วันนี้เนาะทุกคนพร้อมหาประทานแล้ววันนี้ ตัวขอกินเห็ดเค็มก่อนเลย นี่
นี่กินตักไปถ้วยกันวัน กล้ากินนะ
อืม ฮ้อน ฮ้อนขนาด
ไปกินแล้วสิหิวน้ำเถอะได้เพราะว่า หายใจผงชูรสละ
เป็นไง <laughs> ฮ้อนบ่อยากกินฮ้อนๆว่าซั่นบัดกินแล้วเป่าอะดิ อื้อหือ ทุกคนฮอดตอนกินแล้วได้บัดนี้เออเห็ดอันนี้บ่
แซ่บบ่
เออเห็ดหูหนูขาว
อา
มันมากินได้กรอบๆอืม
กินแล้วได้บัดนี้ เนาะ อืม
ไว้เพลงไปเจอ
นะทะเลท้องทะเล
ปกติอัน
ในท้องทะเลทะเลนะ
ไปแล้วมาเด้อมาเด้อ เด้สุเปอร์ทึนมาแต่ต้มเก๋อแล้ว
โอ้มาแต่ต้มเกลือมันค่ะ
เออบางหนึ่งนี่เห็นได้ที่เอาอันไปอาจจะ
อืม
แซ่บอยู่เสือ
แซ่บบ่แม่ตู้
แซ่บบ่แม่
แซ่บ
<laughs>
แซ่บ
เราเคยกินแต่มันกินเนี้ย
หน้ามันฟองเนาะทุกคน
เออ
<laughs> ซีมันฟอกว้าว ควันเต็ม อ่า เอออร่อยแซ่บเห็นกินอันนี้
โอ้ย
กินวะกินอันนี้ ตีนไก่ทุกคน
อืม กินไก่เอาไปตุนก่อน
มันคันบ่อันคันบ่ใส่ตีนไก่นี่คือบ่แม่นเสฉวนแม่นบ่
อืม
สูตรมัน
อะไรเขากินใส่แต่กินไก่
ว้ายจังยาว
อืม
นี่โอ้ยยาวแท้ยาว เส้น <laughs> ยาวยาว
อืม
อืม เหนียวดีเนาะ
อืมน้ำซุปแซ่บๆเนาะนัวคักอันเนี้ย
อืม
ได้กินแล้วพอ
ฝีมือผู้ใด
ชิมไป
<laughs>
ให้ร้านน้อยค่ะ
อืม อีแม่บ่ได้เป็นกระเพาะติ
อืม
อ๋อไข้อยู่เนาะ
ว่าเป็น
พอผิดเนาะ
เออ
ยันเพชร เดี๋ยวอร่อยอ่ะ กินไหม อ่ะยกไปกินรสคนละถ้วย
โอ้เพิ่นบ่มากินนำบ่
เสสวน เรามากินน้ำดอก
อืมต้องแบ่งให้จั่งซี้จึงกิน
ฮะ เอออร่อยไหมเรียบร้อยนั่งกินอยู่นี่ก็ได้
จะตักมาคือแม่ตัก
อืม อืม
อ่ะน้ำเคี้ยวกินกันเด้ออย่าเฮ็ดแก้วให้ย่าแตะเด้อ นะ
อืม
เพชรบอกร้อยเพชร ฮะมันฮ้อนเออให้มันเย็นอย่างกิน
เป็นไงแซ่บบ่ตาย แซ่บ อ่อนบ่อีหลากินอีหยัง กินบ่เส้นกินเห็ด ไม่ใช่กินเห็ด
พักเอาพักสีเขียว ไปนำพ่อร้อยหมาไปบอกมากินเจ๊สวนบอกนี่ไปนำเพื่อนก็คุณไป
เบิ่งเห็ด อันน่ะผักเฮาทุกคน เอาผักสีเขียวเพิ่นว่าเอาจัดไป
ผักเขียว
โอ้เห็ดนี่เอาใส่อีก นี่เอาเปลี่ยนผักกินเนาะ
อืม
มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวมาเข้าวันขนาดนึงเข้า
นะ
ฮะ
ขนาดนึงเข้าป่าไว้
โอ้
เพราะว่าพนามากินแล้วพนาได้หันแม่ค่ะ
แม่ตายแต่งบ่
แม่ มันใต้แต่งตัวกี่หม้อบอก
แต่งบ่
ไอ้หลังกับพี่ได้ไปต้มเกลือได้
แม่ แต่งวันนี้บ่
เด็กๆคุณเลยสะกอนกี่หม้อบันลาวมันใต้
มันมีแต่ค่ำ
น้ำเมิดทางกระตีนกัน เส้นอย่างบ่อ่อนเลยได้นี่
พอได้กิน
ได้กินแล้วมั้ง
อันนั้นนะ ยำยาบ
อืม เขามากินแม่หมูร้อยค่ะ
กินได้ไหมพ่อ
มาแม่พัก
กินแม่หมูไอเดีย
ไปเพิ่มมาแล้วแม่
จะมีเสือนี่บ่แม่เจอบ่ เจอบ่
เหรอ
ไม่น้ำจิ้มสุกี้ซื่อๆมันเป็น
กินหยังอ่ะ เพิ่นบอกว่าลองใส่แจ่วเนาะทุกคน
กินแบบใส่สุกี้เนี่ย แจ่วสุกี้
สุกี้เสฉวนสิวะ
เออ
ใส่น้ำจิ้ม
มีข้าวยังเลย น้ำจิ้มมีข้าวยัง
มีหอ จักจังวะ คั่วผัดบ่
โคพัชระ
เฮ้ยลายอย่างหนามแป๊บนึงฝากกินก่อน
น้ำเขียวบอกไอ้น้ำเขียวบอก น้ำจะปะ
เอาน้ำเกลือกันนะ
น้ำเขียว
แซ่บแห้งทุกคน
ไอเดียแบ่งให้น้องอยู่แล้วไรเด้อน้ำเขียวเบิร์ดแบ่งให้น้องอยู่เด้อ
อืม
ถือดีๆเด้อมีแก้วใส่
ขายกิน
งงร้อยคือมากินกัน
ร้อน ทั้งหอนทั้งเผ็ด
จางมื้อนั้นกินแกงหน่อไม้มื้อนี้กินเสฉวน
เออเมื่อกี้แกงหน่อไม้มันกินเสฉวน เปลี่ยนเมนู
แซ่บๆขอดู
<laughs> อืม บ่เปื่อยนะ
เปื่อยปะ
ต้มมา
มันกินไปเรื่อยๆจ้ะ เอาปลาหมึก
เพราะว่า
เฮ็ดใส่หลายๆ
มาลงอีก
นี่ครับ มาครับ
นั่งโลก
เราบีโมนเราเค้กมันโมนเนี่ย แขนสุ่มเขาเลย
แม่ นี่
ทำจักหัวสุ่มเขาไอ้แร่สุ่มแขนท้องสุ่ม
โอเคบ่ เรียกไปเรียก
เนาะ
เออเจ็บแน่ว่ะ
<laughs> ฮ้อน
ก็สิ่งนี้ค่ะ
อยู่เหินเป็นกำลังเหรอ
ไอ้โก้งกับพี่มา
ไอ้กงแม่งขับพี่หมอบ่
หมอบ้านเลย
พี่หมอบรรณาใต้
เป็นหยัง
อืม
อันนั้นลินพี่ไทยมื้อนี้บ่
เออแรงนี่แล้วก็เริ่มแล้ว
อืมเออมายัง
อืมฮะ หมอก่อนหาคำ ในช้างแปะ อืม มาไหม
ฮ้อน
ฮะ
ฮ้อน
ฮ้อนๆนะฮะกินแนวฮ้อน
แล้วพัดลมเปล่าเนาะ พัดลม เนื้อไอลิง กินเสสวน มาสลีสวนถึงเจ้าค่ะวะ
อืม แดงใจวายอยู่ เป็นหยังคือว่าซึ่ง
<laughs> เดี๋ยวบ่ ไปบ่
แล้ว
เอา มาเดี๋ยวก็ท้องมากินสีสวน
เอาอีพ่อแม่หมดแล้ว
ปิดหม้อเลย
ต้องหรือปะ
อืม หม้อหนึ่งผ่านไปเลยทุกคนวันนี้ต่อท้องที่สองเนาะ พริกสูตร
เครื่องมันบ่ค่อยนัวปานใดถ้าคำรสชาติบ้านเรากินนะเราปรุงเครื่องเอา
อืม
มันแค่พริกซื่อๆพริกกับรสชาติมันซ่าซื่อๆ
พริกแดงๆ เป็นเครื่องเทศ อาหารจีนกับเขามาบ้านเฮาหลายเนาะ
อืม
นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับกินข้าวฟรีหนึ่งมื้อที่บ้านหมู่ทิพย์เนาะซึ่งเป็นหมู่สมัยเด็กน้อยเลยแหละท่านผู้ชมแล้วก็ กินข้าวแล้วแล้วก็ยังแบ่งน้ำผักมาให้เนาะเป็นนั่น น้ำผักกาดดองเนาะก็สิมาเฮ็ดแจ่วกินเนาะพี่น้องอันนี้ถ้าเพิ่นมาเบิ่งก็ขอบใจหลายเด้อที่ให้แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเนาะที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมาก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย